ใครเป็นบ้างปัจจุบันนี้ใช้โทรศัพท์เป็นทีวีส่วนทีวีที่บ้านนั้น กลายเป็นเครื่องประดับบนฝาผนังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Thai Overseas Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้อ้อรอรอเธอค่ะ เพราะว่า มีความตื่นเต้นอย่างที่เห็นใน หัวข้อนะคะว่าวันนี้มาดามจะมาอวด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มารีวิว iPhone ใหม่ที่หลายๆคนก็พูดถึงกันนั่นก็คือ iPhone สิบหก นะคะ มารีวิวอย่างผู้ใช้จริงไม่ใช่ผู้รู้ <laughs> ถ้าผู้รู้นี่คือต้องละเอียดยิบ แต่เผอิญว่ามาดามอะไม่ได้ละเอียดยิบถึงขนาดนั้น ก่อนอื่น unbox กันไหม <laughs> unbox ที่จริงก็คือมัน unbox ไปแล้วทุกคน unbox ไปตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาก็ก่อนซื้อเนาะก็แอบดูรีวิวของคนอื่นเขาก็เยอะแยะมากมาย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องศึกษาข้อมูลนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไปดูด้วยตัวเองอ้าวมาดามมีคำถาม ใครเป็นบ้างปัจจุบันนี้คือใช้โทรศัพท์เหมือนเป็นทีวี ใช้โทรศัพท์เป็นทีวีส่วนทีวีที่บ้านนั้น กลายเป็นเครื่องประดับบนฝาผนังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือบ้านมาดามเป็นแบบนี้ บ้านใครเป็นบ้างกดหนึ่งกดสองกดสามมานะคะหนึ่ง สอง สามคือเป็น <laughs> บอกเลยว่าบ้านมาดามเนาะบางครั้งเปิดทีวีค่ะ เปิดทีวีปุ๊บปิดเสียง แล้วก็นั่งดูในโทรศัพท์ <laughs> เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่ามาดามได้เอ่อสิบหก Pro รุ่นไหนมา <laughs> ทาดานี่เลยค่ะทาดาทุดูนะคะ มาดามก็เลยไปถอยนี่มาค่ะ เราก็ไม่ต้อง unbox หรอกเนาะ เพราะข้างในนี้มันไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเขาเปิดพออ่าเขาให้เขาเปิดตั้งแต่ที่ที่ Apple Shop นะคะ เพราะว่ามาดามให้เขาอ่าเราซื้อ iPhone Case มาด้วยนะคะ iPhone Case แล้วก็อ่า Screen นะคะ Screen Protection ก็ให้เขาติดให้เลย ติดฟิล์มกระจกนะคะ ให้เขาติดให้เลย แล้วก็เราซื้อตรงจากเขาก็ได้รับประกัน สาม ปี เรา register เรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรเขาก็ส่งฟรีมาให้ใหม่นะคะ ก็ register ไปเรียบร้อย แล้วก็นั่นแหละก็เลยเป็นที่มานี่ค่ะ ให้ดูในวิดีโอเนาะว่าเราเปิดเขาเปิดแล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย มาให้ดูอย่างที่บอกว่าจะรีวิวอย่างผู้ใช้และ ไม่ใช่ผู้รู้มาก <laughs> รู้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าใช้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างยังอาจจะยังไม่มีใครบอก เดี๋ยวมาดามจะบอกใครที่อยากสนใจอยู่ก็ฟังให้จบนะคะ ฟังให้จบ คือมาดามปัจจุบันใช้โทรศัพท์ iPhone สอง เครื่องนะคะ สอง เครื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามาดามใช้สำหรับเครื่องที่ ยู เค หนึ่ง แล้วก็เครื่องที่ไทยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ที่เนี่ยค่ะ โทรศัพท์ใครอยู่ต่างประเทศนะคะ เปิด Wi-Fi calling ถ้าคุณมีเครื่องซิมไทยนะคะ ก็ใส่ไว้แล้วเปิด Wi-Fi calling คุณก็จะใช้โทรแล้วก็รับโทรศัพท์เหมือนคุณอยู่เมืองไทยปกติเลยนะคะ เหมือนคุณอยู่เมืองไทยปกติอย่างของมาดามอะค่ะบางทีแม่โทรไลน์ไม่ติดนู่นนี่นั่นโทรไลน์ไม่ติดก็โทรเบอร์ปกติ ก็คือเหมือนเราอยู่เมืองไทย แล้วก็เขาก็ชาร์จเหมือนเราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็ต้อง top top เงินเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องเติมเงินเหมือนเดิมนะคะ นั่นคือข้อดี แล้วอีกอย่างแอปบางตัวค่ะ มันไม่รองรับกับเบอร์ต่างประเทศเนาะ เครื่องเดี๋ยวมันจะสับสน เราก็เลยต้องมีเครื่องที่ใช้สำหรับเมืองไทยหนึ่ง แล้วก็เครื่องที่ใช้สำหรับที่ ยู เค หนึ่งนะคะ ทีนี้เครื่องที่มาดามใช้อะค่ะ มันอันนึงมันก็แบตเตอรี่มันเริ่มไปแล้วเนาะ แต่ว่าอันอันที่เครื่องไทยอะค่ะ แบตเตอรี่มันเริ่มไปแล้ว แต่ว่าเครื่องที่ ยู เค อะตัวนี้นะคะ ที่เคยให้ดูไปแล้วว่ามาดามใช้ iPhone เอ่อ สิบสาม Pro Max นะคะ ซึ่ง สิบสาม Pro Max อะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าไอตัวเครื่องไทยอะค่ะ มันเริ่มแบตมันเริ่มจะเสื่อมแล้ว ก็เลยแบบว่าพอใช้มานานแล้วเนาะ ก็เลยจะเปลี่ยน มาดามไปศึกษามานะคะ ไม่ใช่ไปศึกษาก็ไปที่ Apple Shop บอกเลยทุกคนว่าระหว่าง สิบหก เอ่อ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max เนาะ สิบหก Pro น่าใช้มาก น่าใช้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเหมาะกับมือเล็กๆของเรา นี่เล็กแล้วเหรอ ใหญ่กว่า <laughs> ใหญ่กว่าหน้าฉันเอง เหมาะกับมือเล็กๆของเรานะคะ แล้วก็มันกระทัดรัด มัน perfect ที่สำคัญ ทุกอย่างคือระหว่าง Pro สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max นะคะ สิบ มันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันเลยทุกคน นี่เป็นข้อดีที่คุณสามารถประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คือเพราะอะไรข้อแตกต่างอย่างเดียวก็คือขนาดแล้วก็แบตเตอรี่ ขนาดของ สิบหก Pro กับ สิบหก Pro Max เดี๋ยวนะคะ สิบหก เอ่อ ดูโพยนิดนึง สิบหก Pro จะขนาดจะอยู่ที่ หกจุดสาม ส่วน สิบหก Pro Max จะอยู่ที่ หกจุดเก้า นะคะ ซึ่งมันต่างกันแล้วก็มันกระทัดรัดดีมากทุกคน ส่วนแบตเตอรี่ก็ต่างกัน คือเครื่องใหญ่กว่า แบตเตอรี่ก็ต้องใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นก็ใช้นานได้นานกว่าเท่านั้นเองค่ะ ส่วนอื่นๆคือเหมือนกัน Camera Control ก็มี ก็ไม่รู้จะมีทำไม เพราะว่ามันก็อันนู้นปกติมันก็ใช้ได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะใจของมาดามเนาะก็อยากซื้อ สิบหก Pro แต่ว่าพอมาคิดอีกทีให้เหมาะกับการใช้งานของเรา คือทุกวันนี้ปัจจุบันนี้คุณต้องรู้นะคะว่าคุณใช้โทรศัพท์เพื่ออะไร เพื่อโทรอย่างเดียวเพื่อเล่นเน็ตเล่นอะไรของคุณหรือเปล่า ของมาดามคือชัดเจนมากคือใช้สำหรับถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามาดามทำ YouTube <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าทำ vlog ในบ้านอะไรแบบนี้เราจะใช้ Pocket ทรี นะคะ มาดามทำ YouTube ส่วนมากก็จะเป็นกอล์ฟคือออกข้างนอกหรือว่าท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ iPhone ถ่ายเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่า Quality แสงสีอะไรเนี่ยมัน perfect มากนะคะ แล้วก็สองใช้สำหรับดูทีวีอย่างที่บอกเลยค่ะทุกคนก็คือดูอะไรก็คือดูในโทรศัพท์ทุกวันนี้เหมือนที่มาดามพูดเลยคือบ้านใครเป็นบ้างนะคะแม้กระทั่งคุณชายอ่ะ นั่งดูทีวีเปิดทีวีค่ะ ปล่อยให้ทีวีเปิดไปแล้วก็ปิดเสียงนั่งดูในโทรศัพท์เพื่อ <laughs> ถึงได้บอกว่าปัจจุบันทีวีอะค่ะเป็นเครื่องประดับบนฝาผนัง เออ เราสองคนก็นั่งดูเอ่อในโทรศัพท์เพราะอะไร เพราะมันมีตัวเลือกที่เยอะกว่า มันมี choice ที่เยอะกว่า เราสามารถดูอะไรก็ได้ที่เราอยากดู เพราะฉะนั้นของมาดามก็เลยเหมาะกับการที่จะ ซื้อเป็น iPhone Pro สิบหก Pro Max นะคะ มาดามก็เลยได้เป็น สิบหก Pro Max เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอเราต้องการแบตเตอรี่ที่สามารถเล่น สิบแปด หลุมแล้วถ่ายได้ เพราะที่ผ่านมาค่ะ iPhone สิบ สิบสาม Pro Max ของมาดามอ่ะก็คือเล่น สิบแปด หลุมถ่ายช็อตได้ตลอด สิบแปด หลุมนะคะทุกคน อันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ เอ่อนอกจากว่าคุณใช้งานไปก่อนแล้วอะไรไปก่อนแล้วแบตเตอรี่เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้อาจจะไม่ถึง สิบแปด หลุม แต่ว่าถ้าคุณยังใช้เอ่อเริ่มจากเริ่มต้นก็คือ สิบแปด หลุมคือจบ ถามว่าถ้าคุณมี สิบหกเอ่อถ้าคุณมี สิบสาม สิบห้า อะไรของโปรอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ เพราะว่าลูกเล่นที่มันมี Camera Control อ่ะมันถามว่าจำเป็นไหมจริงๆมันไม่ได้จำเป็นอะไร เพียงแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นมาเป็นกิมมิคว่างั้นแหละนะคะสำหรับมาดามเนาะเพราะว่าเวลามาดามถ่ายมาดามมาดามต้องตั้งกล้องแล้วก็วิ่งไปเล่นกอล์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถมานั่ง control อยู่กับไอ้ตัวนี้นะคะ คือคุณต้องรู้อย่างที่บอกคุณต้องรู้ว่าคุณใช้งานเพื่ออะไรนะคะเอาทีนี้อย่างที่บอกว่า มาดามได้มาก็คือตัวนี้ค่ะ สี Desert Titanium แต่บอกเลยซื้อเคสมาจากของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ซื้อมาจาก Apple Shop นั่นก็คือสีชมพู นะคะ ซื้อเคสสีชมพูมา แล้วตัวเครื่องอะสี Desert Titanium ปรากฏว่าใส่เคสเสร็จแล้วไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ใส่เคสเสร็จแล้วสีไทเทเนียมจางหายไปเลยค่ะ สีชมพูเด่นกว่า <laughs> แต่ว่า Desert Titanium นะคะทุกคน ถ้าดูดูดีๆ มันเหมือนสีชมพูอ่อนๆเนาะ มันเหมือน ชมพูเลื่อมๆอะค่ะ เออ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสีด่ะแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าตัวเครื่องอะค่ะ ถ้าคุณไม่ไม่เน้นเหมือนของมาดามเนาะว่าถ่ายวิดีโอระยะยาวนาน แล้วก็เอ่อนั่งดูทีวีอยู่ในเนี้ย สิบหก Pro น่าเออสิบหก Pro น่าใช้มาก แล้วอ่าขนาดขนาดนะทุกคนเอ่อ memory เนาะเมื่อก่อนมาดามซื้อเป็น ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองกิกะไบต์นะคะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ย เนื่องจากว่ามาดามเนี่ยมี iCloud อยู่แล้ว เราจ่าย iCloud สองเทราไบต์เรามี iCloud Storage สองเทราไบต์เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วพอไปเช็คดู อ้าว ต่อให้ไม่มี iCloud ดิฉันก็ใช้ไม่ถึง สองร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกเอ่อ Memory ที่ต่ำกว่าเมื่อก่อนที่เราใช้นะคะ iPhone อ่าสิบหก Pro Max สองหกห้ากิกะไบต์กับ ห้าหนึ่งสองกิกะไบต์ต่างกัน สองร้อย ปอนด์ สองร้อย ปอนด์นี่เกือบ สองหมื่น นะคะ เอ้ย เกือบหมื่นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเราจ่ายเอ่อ iCloud Storage อยู่แล้วนะคะ เราก็ลดลงมาเหลือที่เอ่อสองหกห้ากิกะไบต์นะคะ ทีนี้ไอตัว iPhone Pro อะค่ะ iPhone Pro มีตั้งแต่ร้อยกว่า ร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ สองหกห้า ระหว่าง สองหกห้า iPhone Pro กับ iPhone Pro Max นะคะ สองหกห้า เท่ากัน Memory เท่ากัน ราคาต่างกัน หนึ่งร้อย ปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมาตัวนี้แล้วก็ลดอ่า Memory มาจาก ห้าหนึ่งสอง มาเป็นสองหกห้า นะคะ ทีนี้ก็เลยประหยัดไปอีก สองร้อย ปอนด์ทุกคน ทุกวันนี้เวลาคุณซื้อ iPhone เนาะ เมื่อก่อนมันจะมากับปลั๊กและก็สาย ยู เอส บี ปัจจุบันมาแต่สาย ยู เอส บี ไม่มีปลั๊กนะคะ เออ โชคดีว่ามาดามใช้ สิบ อ่า สิบสาม Pro Max มันก็เลยเป็นหัวเดียวกัน ก็สามารถใช้ด้วยกัน ไม่งั้นคุณต้องซื้อเพิ่มนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ไปลองใช้มาแล้ว อย่าง อย่างที่บอกว่าเอาอย่างใช้จริงเนาะ อย่างใช้จริงคือเอาก่อนใช้ เราเวลาเราได้เครื่องใหม่มา ทีนี้เราจะ transfer จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ทำยังไง มันก็จะขึ้นให้เรานะคะ มันจะขึ้นให้เรา อ่า สี่ทางเลือก จำไม่ได้อีกสองทางเลือก เพราะว่ามาดามไม่ใช้ ไม่ใช้ Android เราใช้ Apple อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ของ Apple นะคะ ก็คือมาจาก iCloud iCloud Storage ก็คือ transfer มา หรือ transfer จากเครื่องต่อเครื่องโดยตรง โดยเอาเครื่องมาใกล้กันนะคะ เสร็จทีนี้ปัญหาคือการที่คุณ transfer จากเครื่องไปเครื่องอะค่ะ มันจะเร็วมาก แต่ว่าถ้าคุณ transfer จาก iCloud ลงมาเครื่อง มันจะช้า เออ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะช้ามาก แต่ว่าคือใช้เวลาทั้งทั้งวันทั้งคืนนะคะในการที่ transfer จาก iCloud มาลงที่โทรศัพท์นะคะ แต่คุณต้องมั่นใจว่าคุณ backup โทรศัพท์ของคุณตลอดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเออพอเรา transfer มาดามลองตอนแรกลองแบบ transfer แบบจากโทรศัพท์มาโทมาหาโทรศัพท์นะคะ ปรากฏว่ามันบอกว่า storage ไม่พอ เพราะว่าอันนี้มัน ห้าร้อยสิบสอง อันนี้เอ่อห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์อันนี้ สองร้อยหกสิบห้า กิกะไบต์พอเรา transfer แบบเนี้ยค่ะ มันบอกว่า storage ไม่พอเรา transfer ไม่ได้ เออว่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอปมันใช้ memory เยอะไปหรือเปล่า ทีนี้ทำยังไงมาดามก็เลยใช้ระบบ iCloud นะคะ เราก็เคลียร์เครื่องใหม่อีก เอาเคลียร์เครื่องใหม่ยกเลิกใหม่อีกนะคะ แล้วก็เลย transfer จาก iCloud จาก iCloud ตอนแรกก็งงว่า เฮ้ยทำไมมันตายหรือยังไง เพราะว่ามันเหมือน waiting อะค่ะ แอปทั้งหมดอะมันเหมือนค้างเลย มันเหมือนค้าง มันเหมือนไม่ได้ทำอะไร มันเหมือนไม่ได้อัปโหลดอะไรเลยนะคะ แต่จริง ๆ มันทำงานอยู่ แต่ด้วยความที่เราก็ใจร้อนเนาะว่า เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะ เฮ้ย อะไรประมาณนี้ ปกติมันน่าจะพุบพุบพุบมันเร็วสิ อินเทอร์เน็ตเราก็เร็ว Wi-Fi เราเร็วขนาดนี้ทำไมมันถึงได้ค้างอยู่ขนาดนั้น ปรากฏว่าทุกคนมันช้าเพราะว่าคิดเอาเองว่าคิดเอาเองนะคะว่าเพราะว่ามันอยู่ใน iCloud เวลาอยู่ใน iCloud เนี่ยมันจะบีบให้เล็กลง ทีนี้พอ transfer กลับมาที่นี่มันก็จะใช้เวลาในการที่กลับมาเป็นไซส์สำหรับลงมาในเครื่องนะคะ เออ นั่นแหละ ก็เลยเสียบทิ้งไว้ตอนแรกก็ไม่มั่นใจ ก็เลยกะว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้พรุ่งนี้วันถัดไปก็คงต้องกลับไปที่ร้าน ไปถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ กลายเป็นว่าเสียบค้างไว้ทั้งคืนตื่นเช้ามาทุกอย่างเรียบร้อย done <laughs> ทุกอย่างเอ่อ transfer เข้ามาเหมือนกับไอ้เครื่องนี้กลับเข้ามาในเครื่องนี้ แล้วก็เอาถอดซิมเครื่องนี้มาใส่เครื่องนี้ เท่านั้นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลองถ้าใครจะทำก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เสียบค้างไปทั้งคืนเลย เดี๋ยวมันก็ run ถ้าจาก iCloud นะ แต่อย่าลืม backup เครื่องของคุณก่อนนะคะ แล้วมันก็จะเข้ามาหมดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไมโครโฟน เพราะมาดามถ่ายก็ต้องใช้ไมโครโฟนนะคะ ทีนี้มาดามใช้ไมโครโฟนของ Rode ตัวนี้ค่ะ <laughs> ปัญหาอีกแล้ว ก็คือตัวไมโครโฟนอะไอไอหัวเสียบตรงนี้ค่ะ มันจะเล็ก คือมันจะเท่ากับนี่มันเข้ารูนี้ได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้เห็นไหมเนาะมันเข้ารูนี้ได้ซึ่งมันจะเล็กมาก แล้ววันนี้ค่ะ รูใหญ่ <laughs> เพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรดิฉันก็ไม่รู้อะไรล่ะเอ่อมัน ยู เอส บี แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้อีกอันหนึ่งมันคืออะไรเขาเรียกนะที่มันเล็กลงกว่าเดิมอะค่ะทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานพอจะใช้เอาเสียบเอาเสียบไมโครโฟนไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาว่าดิฉันก็ต้องซื้อต้องซื้อตัว extension นะคะต้องซื้อหัวหัวสำหรับเสียบอันนี้แล้วก็มาต่อกับไมโครโฟนอีกทีหัวต่ออะค่ะเออนะคะตอนนี้ก็สั่งซื้อกำลังมาก็เลยต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม <laughs> ในการที่จะไอไอสามารถใส่ไมโครโฟนได้อันนี้คือถ้าใครยังไม่รู้ก็รู้ซะนะคะว่าเนี่ยถ้าคุณมีไมโครโฟนรุ่นเดียวกับของมาดามเนาะรู้อะค่ะก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้รูเล็กอันนี้รูใหญ่นี่แหละก็คือว่าจะมาบอกมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะไม่ได้มาอวดเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามาดามใช้อันนี้เป็นแบบเหมือนโทรเอ่อเหมือนกล้องนะคะเน้นในเรื่องของการใช้งานกล้องเพราะว่ามาดามทำ YouTube มาดามถ่ายวิดีโอข้างนอกทำเอ่อเอ่อกอล์ฟนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างในนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำเขาเรียกอะไร บล็อกแบบว่านั่งพูดคุยแบบนี้ค่ะ ไอตัวเลือกของอันนี้ Pocket ทรี ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าแสงเอยอะไรเอยอ่ะมันก็สะดวกและอีกอย่างเราสามารถนั่งมองตัวเราเองได้พูดคุยไปได้อะไรแบบนี้นะคะเอ่อ ตอนนี้ก็คือถ่ายกับ Pocket ทรี และนี่ค่ะโทรศัพท์ของมาดามเนาะก็คือหมดแล้วแหละเนาะอะไรอีกที่ดิฉันจะบอกก็คือไม่มีแล้วก็แค่มาแชร์ให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ส่วนว่าคุณจะเลือกแบบไหนนั้นให้พิจารณาว่าเมนหลักการใช้งานของคุณคืออะไรอย่างที่บอกว่าแตกต่างแค่สองอย่างนั่นก็คือแบตเตอรี่กับขนาดนะคะถ้าคุณไม่ไมค์กับตรงนั้นคุณก็จะประหยัดตังค์ไปได้เยอะแถมคุณได้ใช้งานเหมือนกับ Pro Max เลยนะคะเอออะไรอีกใครอยากรู้แล้วก็อยากถามอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเอาถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆให้มาดามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบบ๊ายบาย